คลั่งกระทืบพื้นสนั่น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องราวอันน่าตกตะลึง ตำรวจจับพระสงฆ์ขณะช้างกระทืบและฝูงชนกรีดร้อง แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมา ร้อนระอุจนอากาศสั่นระริก กลิ่นธูปคละคลุ้งปะปนกับฝุ่นดิน ผู้คนเบียดเสียดกันเต็มลานวัด เสียงกระซิบกระซาบดังอื้ออึง รอคอยพิธีสำคัญที่จะเริ่มขึ้น จู่ๆเสียงกลองก็ดังขึ้นเป็นจังหวะหนักแน่น ตามมาด้วยเสียงแตรที่โหยหวน ช้างเชือกหนึ่งก้าวออกมาจากมุมมืด ตัวใหญ่มือหมาผิวหนังหยาบกร้าน มีโซ่ตรวนเส้นใหญ่คล้องอยู่ที่ข้อเท้า มันเดินอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง นำหน้าขบวนพระสงฆ์ที่กำลังเดินบิณฑบาต สายตาของผู้คนจับจ้องไปที่ช้าง บ้างก็ยิ้มแย้มบ้างก็ยกมือไหว้ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เสียงไซเรนดังสนั่นหวั่นไหว รถตำรวจหลายคันพุ่งเข้ามาจอดเทียบ เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบกรูลงมาจากรถ ตรงเข้าหาขบวนพระสงฆ์ทันที ความวุ่นวายเริ่มก่อตัวขึ้น ผู้คนเริ่มส่งเสียงฮือฮา เจ้าหน้าที่ชี้ตรงไปที่พระสงฆ์รูปหนึ่ง พระสงฆ์รูปนั้นดูตกใจ ใบหน้าซีดเผือด พยายามจะถอยหนี แต่สายเกินไปแล้ว เจ้าหน้าที่หลายนายเข้าล็อกตัวเอาไว้ เสียงกรีดร้องดังระงม ช้างที่กำลังเดินอยู่นั้น พลันหยุดชะงัก หันหน้ามามองเหตุการณ์ตรงหน้า ดวงตาของมันแดงก่ำ ส่งเสียงร้องคำรามก้อง ก่อนจะยกขาหน้าขึ้นสูง แล้วกระทืบลงมาบนพื้นอย่างแรง พื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ฝุ่นควันตลับอวน ผู้คนแตกฮือ วิ่งหนีกันอลหม่าน เสียงหวีดร้องดังระงมไปทั่วบริเวณ ความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปในอากาศ เจ้าหน้าที่พยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ช้างดูเหมือนจะคลุ้มคลั่ง มันก้าวถอยหลังเล็กน้อย แล้วพุ่งเข้าใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ ทุกคนต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น เหตุการณ์บานปลายไปอย่างรวดเร็ว ความโกลาหลเข้าครอบงำ ไม่มีใครคาดคิดว่าพิธีอันศักดิ์สิทธิ์จะจบลงด้วยฉากอันน่าตกใจเช่นนี้ เจ้าหน้าที่พยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ช้างดูเหมือนจะคลุ้มคลั่ง มันก้าวถอยหลังเล็กน้อย แล้วพุ่งเข้าใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ ทุกคนต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น เหตุการณ์บานปลายไปอย่างรวดเร็ว ความโกลาหลเข้าครอบงำ ไม่มีใครคาดคิดว่าพิธีอันศักดิ์สิทธิ์จะจบลงด้วยฉากอันน่าตกใจเช่นนี้ เสียงกรีดร้องของผู้คนดังไม่หยุด บางคนล้มลงถูกเหยียบย่ำ ฝุ่นควันคลุ้งไปทั่วบริเวณ จนมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนนัก เสียงช้างคำรามก้องฟ้า ดังสะท้อนกังวานไปทั่วลานวัด มันใช้งวงฟาดฟัน ส่ายหัวไปมาอย่างบ้าคลั่ง ดูเหมือนจะโกรธแค้นอย่างรุนแรง พระสงฆ์ที่ถูกจับตัวไปนั้น พยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากพันธนาการ แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงจับกุมตัวไว้แน่นหนา ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แววตาบ่งบอกถึงความสิ้นหวัง ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีชายชราคนหนึ่ง ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่กำลังแตกตื่น ดวงตาของเขามองตรงไปยังช้าง และพระสงฆ์ที่ถูกจับกุม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ราวกับว่าเขารู้เรื่องราวบางอย่าง ที่ไม่มีใครล่วงรู้ ช้างยังคงอาละวาดอย่างต่อเนื่อง มันเดินวนไปมา กระทืบเท้าลงบนพื้นดินอย่างแรง ราวกับจะระบายความโกรธแค้นทั้งหมดที่มี เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพยายามเข้าใกล้ช้าง เพื่อจะทำให้มันสงบลง แต่ช้างกลับใช้งวงฟาดใส่ จนเจ้าหน้าที่ล้มลงไปกองกับพื้น เพื่อนร่วมงานรีบเข้าไปช่วยเหลือ สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ช้าง เพราะกลัวจะได้รับอันตราย เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ทำให้ช้างยิ่งตกใจและคลุ้มคลั่งมากขึ้น มันวิ่งไปชนกำแพงวัด จนกำแพงพังทลายลงมา อิฐและปูนกระจัดกระจายไปทั่ว ผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด พระสงฆ์ที่ถูกจับกุมตัว มองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด น้ำตาไหลอาบแก้ม ดูเหมือนท่านจะรู้สึกผิดและเสียใจอย่างสุดซึ้ง ที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นี้ได้ หรือบางทีอาจจะรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง ของเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ เสียงรถดับเพลิงและรถพยาบาลดังมาจากไกลๆ บ่งบอกว่ามีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมแล้ว หวังว่าพวกเขาจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ก่อนที่จะมีใครได้รับบาดเจ็บไปมากกว่านี้ แต่ช้างยังคงไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงเลย มันพุ่งเข้าใส่รถตำรวจคันหนึ่ง ใช้งาแทงเข้าไปที่ตัวถังรถ จนรถบุบยุบลงไป เสียงโลหะเสียดสีกันดังสนั่น สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน ที่ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ ชายชราคนเดิม ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขายกมือขึ้นพนม แล้วหลับตาลงอย่างช้าๆ ราวกับกำลังอธิษฐานขอพร หรืออาจจะกำลังร่ำไห้ในใจ ตำรวจนายหนึ่งพยายามใช้ปืนยาสลบ ยิงใส่ช้าง แต่ช้างตัวใหญ่และว่องไวเกินไป มันหลบกระสุนได้อย่างง่ายดาย แล้วหันกลับมามองด้วยแววตาที่ดุดัน พร้อมส่งเสียงคำรามขู่ แสงไฟจากรถตำรวจและรถพยาบาล สาดส่องไปทั่วบริเวณ ทำให้เห็นภาพความวุ่นวายได้ชัดเจนขึ้น ผู้คนบางส่วนเริ่มช่วยเหลือกัน พาผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ ความร่วมมือเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นท่ามกลางความโกลาหล พระสงฆ์ที่ถูกจับกุม ถูกพาตัวขึ้นรถตำรวจไปแล้ว แต่ก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไป ท่านหันกลับมามองที่ช้างอีกครั้ง แววตาของท่านเต็มไปด้วยความอาลัย และบางสิ่งบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ราวกับจะบอกลา ช้างยังคงยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง มันไม่ยอมไปไหน ดวงตาของมันยังคงแดงก่ำ และเต็มไปด้วยความเศร้า หรืออาจจะเป็นความโกรธที่ยังไม่คลาย ไม่มีใครรู้ว่าช้างตัวนี้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระสงฆ์รูปนั้น หรือเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มันเป็นเพียงอุบัติเหตุ หรือมีเรื่องราวลึกซึ้งซ่อนอยู่เบื้องหลัง คำถามมากมายยังคงค้างคาอยู่ในใจ ของทุกคนที่ได้เห็นเหตุการณ์อันน่าตกตะลึงนี้ ท้องฟ้าเริ่มมืดลง แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ความทรงจำของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของผู้คน เสียงช้างที่คำราม เสียงกรีดร้องของผู้คน และภาพของพระสงฆ์ที่ถูกจับกุม จะยังคงอยู่ในความทรงจำ ไปอีกนานแสนนาน ช้างยังคงยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง มันไม่ยอมไปไหน ดวงตาของมันยังคงแดงก่ำ และเต็มไปด้วยความเศร้า หรืออาจจะเป็นความโกรธที่ยังไม่คลาย ไม่มีใครรู้ว่าช้างตัวนี้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระสงฆ์รูปนั้น หรือเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มันเป็นเพียงอุบัติเหตุ หรือมีเรื่องราวลึกซึ้งซ่อนอยู่เบื้องหลัง คำถามมากมายยังคงค้างคาอยู่ในใจ ของทุกคนที่ได้เห็นเหตุการณ์อันน่าตกตะลึงนี้ ท้องฟ้าเริ่มมืดลง แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ความทรงจำของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของผู้คน เสียงช้างที่คำราม เสียงกรีดร้องของผู้คน และภาพของพระสงฆ์ที่ถูกจับกุม จะยังคงอยู่ในความทรงจำ ไปอีกนานแสนนาน ความมืดมิดปกคลุมไปทั่วบริเวณวัด เหลือเพียงแสงไฟกระพริบจากรถเจ้าหน้าที่ ที่ส่องสว่างท่ามกลางความโกลาหล เจ้าหน้าที่ยังคงพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ช้างก็ยังคงไม่สงบลง มันเดินไปรอบๆบริเวณที่พังทลาย ราวกับกำลังค้นหาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือรอคอยใครบางคนในที่สุดสัตวแพทย์พร้อมทีมงานก็เดินทางมาถึง พวกเขาพยายามเข้าใกล้ช้างอย่างระมัดระวัง พร้อมอุปกรณ์ยิงยาสลบที่เตรียมมา ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ เมื่อสัตวแพทย์เล็งปืนไปที่ช้าง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้กระสุนยาสลบเข้าเป้าอย่างจัง ช้างสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะเริ่มมีอาการเซทลา ฝูงชนที่หลบซ่อนตัวอยู่ตามมุมต่างๆ เริ่มส่งเสียงกระซิบกระซาบ บางคนถึงกับถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่บางคนก็ยังคงมองด้วยแววตาเป็นห่วง เพราะการยิงยาสลบช้างตัวใหญ่ขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อ ช้างพยายามที่จะยืนหยัด แต่มันก็ทนพิษยาสลบไม่ไหว ร่างกายที่ใหญ่โตค่อยๆทรุดลง ลงไปกองกับพื้นดินอย่างช้าๆ เสียงหายใจของมันหนักขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะแน่นิ่งไปในที่สุด เจ้าหน้าที่และสัตวแพทย์รีบเข้าไปตรวจสอบอาการ เพื่อให้แน่ใจว่าช้างปลอดภัย เมื่อช้างสงบลงแล้ว ความตึงเครียดก็ค่อยๆคลี่คลายลง ผู้คนเริ่มทยอยออกจากพื้นที่ แต่ก็ยังคงมีบางส่วนที่ยืนดูเหตุการณ์จนกระทั่งจบ พวกเขาต่างพูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามทำความเข้าใจถึงสาเหตุ และผลลัพธ์ของเหตุการณ์อันน่าตกตะลึงนี้ นักข่าวและช่างภาพต่างพากันบันทึกภาพ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ คงจะเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน เรื่องราวของพระสงฆ์ที่ถูกจับกุม และช้างที่อาละวาด จะถูกเล่าขานไปทั่ว สร้างความสงสัยและถกเถียงในสังคม เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวคดีพระสงฆ์และช้างป่ากลายเป็นประเด็นร้อน ภาพถ่ายและวิดีโอถูกเผยแพร่ไปทั่วโซเชียลมีเดีย ผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา บางคนสงสัยในความบริสุทธิ์ของพระสงฆ์ บางคนก็เห็นใจช้างที่ถูกญาติลบ และตั้งคำถามถึงการดูแลสัตว์ในศาสนสถาน เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มทำการสอบสวนอย่างละเอียด พวกเขาได้ควบคุมตัวพระสงฆ์รูปนั้นไว้สอบปากคำ และยังคงค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อคลี่คลายปริศนาที่ซับซ้อนนี้ มีข่าวลือต่างๆ นานาแพร่สะพัด เกี่ยวกับความเกี่ยวข้องระหว่างพระสงฆ์กับช้าง บางคนบอกว่าช้างเป็นสัตว์เลี้ยงของท่าน และผูกพันกันมาก บางคนก็บอกว่าพระสงฆ์อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายทำให้ช้างโกรธแค้นและอาละวาด สื่อมวลชนพยายามเจาะลึกข้อมูล เพื่อหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์ แต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ความจริงยังคงเป็นสิ่งลึกลับ ซ่อนอยู่ภายใต้ความวุ่นวายและโกลาหล ที่เกิดขึ้นในวันนั้น วันเวลาผ่านไป แต่เรื่องราวของเหตุการณ์ที่วัดแห่งนั้น ยังคงถูกพูดถึง มันกลายเป็นตำนานเล่าขาน ที่ไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่สมบูรณ์ได้ ช้างตัวนั้นถูกย้ายไปดูแลในสถานที่ที่เหมาะสม ส่วนพระสงฆ์ก็ยังคงอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ความสงบกลับคืนสู่วัดอีกครั้ง แต่ก็ไม่ใช่ความสงบแบบเดิม เพราะร่องรอยของความเสียหาย และความทรงจำอันน่าตกใจ ยังคงฝังลึกอยู่ในใจของผู้คน บางครั้ง สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราว เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะธรรมดา อาจซ่อนเร้นเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าเหลือเชื่อ เราคอยการเปิดเผยความจริง เหมือนกับเหตุการณ์ในวันนั้น ที่ยังคงทิ้งคำถามไว้มากมาย ให้เราได้ขบคิดและค้นหาคำตอบ เรื่องราวของช้างและพระสงฆ์ยังคงดำเนินต่อไปในศาล การไต่สวนเป็นไปอย่างเข้มข้น ทนายความของพระสงฆ์พยายามยืนยันความบริสุทธิ์ โดยอ้างว่าพระสงฆ์ถูกใส่ร้าย และช้างที่อาละวาดเป็นเพียงปฏิกิริยาตามธรรมชาติ ที่ตกใจจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้น แต่หลักฐานที่ตำรวจรวบรวมได้กลับชี้ไปในทางตรงกันข้าม มีพยานเห็นพระสงฆ์รูปนั้นลอบนำสิ่งของต้องสงสัย เข้าไปในกุฏิหลายครั้ง และมีการตรวจพบสิ่งของผิดกฎหมายบางอย่าง ในบริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ ความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออัยการนำเสนอหลักฐานใหม่ ที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างพระสงฆ์กับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ผู้คนในห้องพิจารณาคดีต่างตกตะลึง ไม่คาดคิดว่าพระสงฆ์ผู้ทรงศีล จะเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวร้ายแรงเช่นนี้ ข่าวนี้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการสงฆ์เป็นอย่างมาก ประชาชนที่เคยศรัทธาต่างรู้สึกผิดหวัง และเสียใจกับการกระทำของพระสงฆ์รูปนั้น ภาพลักษณ์อันงดงามของศาสนา ถูกบดบังด้วยเรื่องราวอันมืดมิด ส่วนช้างตัวนั้น หลังจากฟื้นจากยาสลบ มันก็ยังคงมีอาการเครียดและหวาดกลัว สัตวแพทย์ผู้ดูแลพยายามทำความเข้าใจพฤติกรรมของมัน และพบว่าช้างมีความผูกพันกับพระสงฆ์รูปนั้นมาก มันอาจรับรู้ถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพระสงฆ์จึงแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวออกมา วันตัดสินคดีมาถึง บรรยากาศในศาลเต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้คนมากมายมาเฝ้าฟังคำตัดสิน เพื่อรับรู้บทสรุปของเรื่องราวอันน่าตกใจนี้ ผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินด้วยเสียงที่หนักแน่น พระสงฆ์รูปนั้นถูกตัดสินว่ามีความผิด ในข้อหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและฟอกเงิน บทลงโทษคือการสึกจากสมณเพศ และรับโทษจำคุกตามกฎหมาย ห้องพิจารณาคดีเงียบกริบ ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงถอนหายใจจากผู้คน ที่รับรู้ถึงความผิดหวัง หลังจากการตัดสิน อดีตพระสงฆ์ถูกนำตัวออกจากศาล ใบหน้าของเขาดูไร้อารมณ์ ไม่เหลือแววของความสงบแบบพระสงฆ์อีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่าและความเหนื่อยล้า สื่อมวลชนพยายามเข้าประชิดตัว เพื่อสอบถามความรู้สึก แต่เขาก็เลือกที่จะเงียบ เดินจากไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ชะตากรรมของช้าง ส่วนช้างเชือกนั้น หลังจากที่ถูกย้ายไปอยู่ในความดูแลของสัตวแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่า มันใช้เวลาหลายเดือนในการฟื้นฟูสภาพจิตใจ ความหวาดกลัวและความก้าวร้าวของมันลดลง แต่ก็ยังคงมีอาการซึมเศร้าอยู่บ้าง สัตวแพทย์พบว่าช้างตัวนี้มีความผูกพันกับมนุษย์มาก และเป็นช้างที่มีความฉลาดเป็นพิเศษ พวกเขาเชื่อว่าการกระทำของมันในวันนั้น เกิดจากความรู้สึกปกป้อง และอาจรับรู้ถึงภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มันผูกพัน ในที่สุด ช้างเชือกนี้ถูกตัดสินให้ย้ายไปอยู่ยังเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ที่นั่นมันจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติมากขึ้น และมีโอกาสพบปะกับช้างตัวอื่นๆ เพื่อเยียวยาจิตใจและใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบสุข ก่อนจากไป มีผู้สังเกตเห็นว่าดวงตาของมัน ดูเหมือนจะมีความเศร้าหมองอย่างลึกซึ้ง ราวกับรู้ว่ามันจะไม่ได้พบกับอดีตพระสงฆ์อีกแล้ว ผลกระทบต่อสังคมและวัด เหตุการณ์นี้สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสังคมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อศรัทธาในพระพุทธศาสนา ผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงความโปร่งใส และการตรวจสอบภายในคณะสงฆ์ มีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปวงการสงฆ์เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับรู้ข้อเรียกร้องเหล่านี้ และเริ่มดำเนินการปฏิรูปอย่างจริงจัง มีการออกกฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้น และเพิ่มมาตรการในการตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์สำหรับวัดที่เกิดเหตุ แม้จะผ่านพ้นความโกลาหลมาได้ แต่ร่องรอยความเสียหายทางกายภาพและจิตใจก็ยังคงอยู่ กำแพงที่พังทลายได้รับการซ่อมแซม แต่ความทรงจำอันเลวร้ายยังคงฝังลึก ผู้คนบางส่วนยังคงหลีกเลี่ยงที่จะมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ เนื่องจากยังคงหวาดระแวงและไม่สบายใจ แต่ในทางกลับกัน บางคนก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจ ให้ทุกคนหันมามองพุทธศาสนาอย่างเข้าใจ และร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้น บทเรียนจากเหตุการณ์ เรื่องราวของพระสงฆ์และช้างในวันนั้น กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึง ความซับซ้อนของชีวิตและสังคม มันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ในสถานที่ที่ควรจะสงบและศักดิ์สิทธิ์ ก็อาจเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันขึ้นได้ และบุคคลที่ดูเหมือนจะอยู่ในฐานะที่น่าเชื่อถือ ก็อาจมีความลับซ่อนเร้นอยู่ เหตุการณ์นี้ยังทำให้สังคมตระหนักถึง ความสำคัญของการตรวจสอบและการสร้างความโปร่งใส ในทุกองค์กรไม่เว้นแม้แต่สถาบันศาสนา เพื่อธำรงไว้ซึ่งความศรัทธาและคุณธรรม นอกจากนี้ ยังเป็นการย้ำเตือนถึงความผูกพันอันลึกซึ้ง ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ความรักความภักดี และสัญชาตญาณการปกป้อง สามารถนำไปสู่การกระทำที่เหนือความคาดหมายได้ ดังเช่นที่ช้างเชือกนั้นแสดงออกมาในวันเกิดเหตุ จุดจบของเรื่องราว หลายปีผ่านไป เหตุการณ์ที่วัดแห่งนั้นค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คนส่วนใหญ่ อดีตพระสงฆ์รับโทษตามกฎหมายจนครบกำหนด และกลับคืนสู่สังคมในฐานะคนธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป ส่วนช้างเชือกนั้น ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า มันเป็นที่รักของเจ้าหน้าที่และผู้ดูแล และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันอันบริสุทธิ์ ที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คน เรื่องราว ฉากสุดช็อก ตำรวจจับพระสงฆ์ขณะช้างกระทืบและฝูงชนกรีดร้อง ได้ทิ้งมรดกไว้มากมาย ไม่ใช่เพียงแค่ความเสียหายทางวัตถุ แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่า เกี่ยวกับความจริงความลวง ศรัทธา และธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด มันยังคงเป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันต่อมา ในหมู่ผู้ที่ยังจดจำความน่าสะพรึงกลัวและปริศนา ของเหตุการณ์ในวันนั้นได้ เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า บางครั้งความจริงก็แปลกประหลาดกว่านิยายเสมอ และทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนมีความสัมพันธ์กันอย่างคาดไม่ถึง หลายปีผ่านไปนับจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่วัดแห่งนั้นโลกหมุนไปผู้คนดำเนินชีวิตต่อความทรงจำที่เคยฝังแน่นเริ่มเลือนรางไปตามกาลเวลา แต่สำหรับบางคนเหตุการณ์ในวันนั้นยังคงเป็นรอยจารึกที่ลบไม่ได้ อดีตพระสงฆ์ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยสวมจีวรและดำรงตนอยู่ในผ้าเหลืองได้ชดใช้กรรมในคุกจนครบถ้วนเขากลับสู่สังคมในฐานะคนธรรมดาที่แทบไม่มีใครจดจำได้อีกแล้วไม่มีข่าวคราวไม่มีร่องรอยของการกลับมาใช้ชีวิตในสังคมทั่วไปราวกับว่าเขาเลือกที่จะหายไปจากสายตาของผู้คนอย่างถาวรปล่อยให้เรื่องราวในอดีตเป็นเพียงเงาตามตัวที่ไม่มีวันจางหาย ส่วนช้างเชือกนั้นหลังจากได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามันได้พบกับชีวิตใหม่ที่สงบสุขท่ามกลางธรรมชาติอันกว้างใหญ่และฝูงช้างตัวอื่นๆบาดแผลทางใจของมันค่อยๆเยียวยาลงทีละน้อยมันกลายเป็นช้างที่แข็งแรงและมีความสุขแม้ว่าบางครั้งดวงตาของมันก็ยังคงฉายแววครุ่นคิดถึงอดีตที่เคยผูกพันกับมนุษย์แต่ชีวิตใหม่ที่ปราศจากโซ่ตรวนและกรงขังทำให้มันได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระสมบูรณ์ตามที่ควรจะเป็น มรดกที่ทิ้งไว้ เหตุการณ์ฉากสุดช็อกตำรวจจับพระสงฆ์ขณะช้างกระทืบและฝูงชนกรีดร้องได้ทิ้งมรดกไว้มากมายไม่ใช่เพียงแค่ซากปรักหักพังของกำแพงวัดที่ได้รับการบูรณะขึ้นใหม่แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สังคมได้รับรู้และตระหนักถึง ความสำคัญของความโปร่งใสและการตรวจสอบ เหตุการณ์นี้กระตุ้นให้เกิดการปฏิรูปในวงการศาสนาทำให้สังคมตั้งคำถามถึงการบริหารจัดการและการตรวจสอบพฤติกรรมของบุคลากรในศาสนาอย่างจริงจังเพื่อรักษาไว้ซึ่งศรัทธาอันบริสุทธิ์ ความผูกพันอันซับซ้อนระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ช้างที่อาละวาดในวันนั้นไม่ใช่เพียงสัตว์ที่ตกใจ แต่เป็นการแสดงออกถึงความผูกพันอันลึกซึ้งและสัญชาตญาณการปกป้องที่สัตว์มีต่อผู้ที่มันผูกพันบทบาทของสัตว์ในสังคม จึงถูกมองเห็นในมุมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความจริงที่เหนือความคาดหมาย เรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่เห็นอาจมีความจริงที่ซับซ้อนและน่าตกใจซ่อนอยู่เสมอไม่ว่าจะในบุคคลใดหรือสถานที่ใดก็ตาม เรื่องราวของช้างและอดีตพระสงฆ์ได้กลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เป็นตำนานที่เล่าขานกันในบางโอกาส ไม่ใช่เพื่อสร้างความแตกตื่นอีกต่อไป แต่เพื่อเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าความจริงสามารถแปลกประหลาดกว่านิยายเสมอ และทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีความสัมพันธ์กันอย่างคาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือแม้แต่ความศรัทธา ทั้งหมดล้วนถักทอเป็นเรื่องราวชีวิตที่รอการเรียนรู้และเข้าใจอย่างแท้จริง คุณคิดว่าอะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวนี้คะ?